ใครก็ได้เอายาหมองมาให้ก่อนดิ หาทางหัวจะโนแล้ว แล้วก็ไม่บอกว่ามันจะหงายลงมาอีกทีหนึ่ง ข้าคือผู้พิทักษ์ความสกปรก ที่ไหนมีความสกปรก ฉันจะจัดการมัน ฉันจะ เอาน้ำออกปิดปิด แล้วก็เช็ด ใครก็ได้ขอยาหม่องจริงวะ โอ้ย ฮีโร่หัวแทบแตก เฮ้ย ไอ้คราบสกปรก
แล้วทำไมอ่ะ
ฉันจะบอกแกนะ แกช่วยคำหัวด้วยหัวฉันโนวะ
ไม่โน เยด
อะไรนะ
เยด
ไม่โน อะไรอะไร
เยด ใช่ ไม่รู้จักเหรอ
ฉันไม่น่ามาเล่นกับแกเลย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนดิ ไหนบอกเดินตามพี่แล้วจะดังไงแล้วไม่ให้ทาหน้าเงี้ยคนทางบ้านจำได้ไหมเนี่ย
จำได้นั่นไอ้บอยเนี่ยมันเดินไปที่ห้างคนยังทักเลยใช่ไหม
ใช่
คนที่ห้างทักไหม
ทัก
ทักว่าไง
พี่บันไดเลื่อนไปทางไหน
เออพวกนี้มันเข้าขากันไป
ยังไงก็ไม่ออก
เอ็งมัน อะไรนะ
ยังไงก็ไม่ออกหรอกจะอยู่นี่
เอ็งจะออกหรือไม่ออก
ไม่ออก
เอ็งไม่ออกแล้ว เอ็งจะออกหรือไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออก
นี่มาใหม่เหรอ
มาใหม่เนี่ยไม่รู้ใครจะไปเนี่ยสองคนเนี่ย ธรรมดาก็ไม่ได้พูดอยู่แล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนะ
อยู่ด้วย อยู่ด้วยกันตลอดไปเอ็งจะออกไหม
ไม่ออก
เพราะอะไรถึงไม่ออก
ออกก็อดตายดิ รักรักที่นี่ผูกพัน
เอ็งดื้อเอ็งรั้นเหลือเกินนะ
ไงก็ไม่ออก ไม่ออก
เอ็งไม่ออกอย่างนั้นเหรอ
แต่รู้สึกว่าเริ่มออกแล้ว
รู้สึกจะออกเยอะด้วยไม่ออกยังไงก็ไม่ออก
เฮ้ยมาเพิ่งมาวันแรกก็อย่าอย่าเล่นอะไรมากที เดี๋ยวพอเขาเข้าตาปั๊บก็ต้องมีใครออกคนหนึ่งอะ เล่นไปทีนิดเธอหน่อยก่อนเข้าใจว่า
ครับผม
มีอะไรก็มีอะไรก็ค่อยเล่นไปอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นให้มันฮาหนักบึ้ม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 มาทีนี้ไอ้สองตัวนี้ก็สั่นคลอนนี่นี่ ค่อยๆเล่นทีนี้ทีหน่อยชื่ออะไรเนี่ย
ฮะอาเข็มบุตร
ฮะ
อาเข็มบุตร
เข็มหมุด
ครับ
โอ้โหนี่เข็มหมุดเหรอ มองมองตรงดูไงก็ไม่ใช่เข็มหมุดเหมือนตอหม้อ
แหมพ่อรูปหล่อ
อะไรนะ
พ่อรูปหล่อ
พอแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะพอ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 
พอพอ
พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกนะ พอพอ
เฮ้ยถ้าเองไม่ออกฉันจะจัดการขั้นเด็ดขาดเว้ย
ไม่ออกยังไงก็ไม่ออก
เองไม่ออกใช่ไหมมานี่
ไม่ออก
จะออกไหม
ไม่ออก ก็บอกว่าไม่ออก ไม่ออก พอพอแล้วมั้ง
อะไร
พอแล้วมั้ง
ไอ้เก่าไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออก
ไปทางโน้นมั้ง
อะไรนะ
ไปทางโน้นมั้ง
โอ้ย
ออกดีกว่า
ออกแล้ว
ออกไป
ออกดีกว่า
ไม่ออกอ่ะเดี๋ยวมาใหม่
ออกไป ไป ไปเลย
ฮะอาลง
ออกไป
อาลงไม่ได้
อยากอยู่ไหมล่ะ
อยู่
อยากอยู่ก็ต้องลงให้ได้ ไป ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนู้นเถอะ
อะไร ทำให้
เชื่อ